เปลี่ยนแนวไถใหม่ ก็จะทำให้พื้นที่นั้น ก็ เรียบไปพอสมควรครับ ตอนนี้ก็ใช้ผานพวนของตาช้างครับ ใบยี่สิบสี่นิ้วหกใบ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ สวัสดีพี่น้อง ช่อง YouTube ที่เคารพรักทุกท่านครับ หายไปหลายวันเลยครับนี่ ช่วงนี้งานยุ่ง วันนี้ก็
Okay.
พามา ชมเจ้า KubotaM เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์เทอร์โบครับ
Wow.
วันนี้ก็ มา ลงผานพรวนครับ แปลงของเจ้าของรถเองนี่นะครับ จะปลูกอ้อย ดินแห้งๆเลยครับนี่ มาไถไว้แล้วรอบหนึ่งครับนี่ไถตัดร่องครับ พรวนตัดร่องครับ ก็จะ ไถยากหน่อย แต่ของตัวเองก็ ไม่รีบครับ ไถไปเรื่อยๆ แดดร้อนครับวันนี้
Okay.
อาจจะมีเสียงลมเข้าหน่อยก็ ต้องขออภัยนะครับ เสียงก็จะลั่นๆหน่อย โซนนี้นกเยอะครับนี่ครับ นกปากห่าง มาหากินหอยครับแปลงนี้ก็ ก่อนหน้านี้ก็เป็นบิ่งนาครับ สามบิ่ง ก็ จัดการรวมเป็นบิ่งเดียวแล้วก็ ไถพรวนจะปลูกอ้อย อันนี้ก็พรวนรอพันอ้อยครับตอนนี้กำลังให้ คนงานไปตัดพันอ้อยมาอยู่ จะปลูกเร็วๆนี่แหละครับ เพราะว่าถ้า ทิ้งไว้นานก็ดินก็จะแห้งไปหน้าเนาะ ช่วงนี้ก็เข้าหน้าแล้งนะครับ ยังดีที่ยังมีฝนมาช่วยบ้างครับเมื่อกี้ ดินก็ยังพอ มีความชื้นอยู่ครับ ยังจะปลูกได้อยู่ ดูครับ วิ่งนาก็จะประมาณนี้เนาะ หญ้าหวายนี่เยอะมากครับ ตรงนี้น่าจะเป็นคันนา คันนาเก่า เพราะว่าหญ้าหวายเยอะ อากาศร้อนแต่เช้าครับ ช่วงนี้ ฝุ่นตลบเลยครับ นี่ครับ ดินก็ยังเปียกอยู่ แต่หญ้าเยอะมาก หญ้าหวายเยอะครับ แปลงนี้ ไม่รู้ว่าจะสู้หญ้าไหวหรือเปล่า เอามาฟังเสียงโหดๆของเจ้า เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ เทอร์โบครับ นี่ครับ ไถตัดร่องก็จะ วิ่งปีนร่องครับนี่ครับ ก็จะสั่นๆบ้าง บางคนก็จะถามว่าทำไมถึงไถตัดร่องครับ นี่ครับ ไถตัดร่องเพื่อ ปรับพื้นที่ไปในตัวครับ พอดีฝั่งนี้มันสูงแล้วก็ดึงที่ไถมาทางนี้ครับ เปลี่ยนแนวที่ไถใหม่ ก็จะทำให้ พื้นที่นั้น ก็ เรียบไปพอสมควรครับ ว้าว นี่ครับ อันนี้ก็ใช้ผานพวนของตาช้างครับ ใบยี่สิบสี่นิ้ว หกใบ ฝุ่นอัดตูดเลยครับนี่ ผานพวนไถไม่นานครับแป๊บเดียว ประมาณ ชั่วโมง กว่าๆก็น่าจะ น่าจะเสร็จอยู่มั้งแปลงนี้ ไม่นานครับ หญ้าเยอะครับนี่ต้องหาวิธี กำจัดหญ้าแล้ว วิธีที่ดีที่สุดก็ ไถหลายๆรอบครับ แต่ถ้ามีรถตัวเองนะ
Okay.
แต่ถ้าจ้างก็ ยากหน่อยครับเพราะว่า ยิ่ง ไถหลายรอบก็ค่าใช้จ่ายก็เพิ่มเนาะ มีรถตัวเองก็ไถ พลิกไปพลิกมาครับ สามวันมาไถทีครับ รับรองตายหมดครับหญ้า ที่ไถก้อนที่ไถแตกหมดนี้ หน่อหญ้าก็ เหี่ยวแห้งไปด้วยครับ ก็จะช่วยลด การใช้สารเคมีครับ ไม่ต้องฉีดยาเยอะ แต่ยังไงปลูกอ้อยก็ต้องส่วนมากเขาก็ใช้ยาคุมครับยาคุมหญ้า ช่วงแรกๆ แปลงนี้ก็ไม่ใหญ่ครับประมาณ หกเจ็ดไร่นะครับ ช่วงนี้งานเยอะครับเลยไม่ค่อยได้ ถ่ายคลิป อัปเดตให้กับ พี่น้อง เอฟ ซี ได้ชมกันเลย วันนี้ก็โอกาสดีครับ เลยจัดให้ ยังไงก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องน้องใหม่จัยรักด้วยนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาชมใหม่ก็ ฝากกดติดตามด้วยครับ แล้วก็ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ครับ ที่เข้ามาติดตาม ยังไงก็อยู่ด้วยกันไปนานๆครับนี่ครับสำหรับช่องน้องใหม่จัยรักครับ แต่งเจ้าของเองครับไถเรื่อยๆครับไม่รีบครับ แปลงนี้ก็เป็น ดินก็ประมาณ ดินเหนียวปนทรายครับ ไม่เหนียวมาก ฝุ่นครับ ดินแห้ง มองไม่เห็นรถเลย เสียงท่อนี่หอนดีมากครับ กับเทอร์โบชุดนี้ ไม่รู้ว่าแกจะพรวนแล้วก็ปลูกเลยหรือเปล่า ไม่แน่อาจจะเอาหางสามมางัดอีกทีหนึ่งครับ ผมว่ายังไม่ลึกเท่าไหร่นะ อาจจะเอาหางสามมาไถอีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็ปลูกเลย น่าจะดีกว่านี้ ดินก็ยังเปียกครับนี่ครับ ความชื้น ยังมีความชื้นนะครับ เนื่องจากว่าฝนตกเมื่อ ขนาดตกตั้งสองอาทิตย์แล้วนะครับนี่ ดินยังเปียกอยู่ ความชื้นพอดีเลยครับ สำหรับการปลูกอ้อย ถ้าเปียกวันนี้ก็ มันจะกลายเป็นแฉะครับ ก็จะปลูกยากหน่อยสำหรับดินเหนียว ถ้าดินทรายไม่ว่ากันครับ ดินทรายนี่ปลูกได้ แต่ว่าดินแฉะๆข้างใน แต่ดินเหนียวนี่ปลูกยากครับลื่นช่วงนี้ก็เป็นช่วงปลูกอ้อยครับ หลังจากที่หมดงานตัดหรือว่าโรงงานปิดหีบไปแล้วก็ มาจัดการแปลงอ้อย มาปลูกมารื้อตอครับ ปลูกใหม่ หรือว่าไถดิ่งนาปลูกอ้อยครับ ราคาอ้อยปีนี้ก็พอไปได้ครับ พออยู่ได้ แต่ปีหน้านี้ไม่รู้ครับ ไม่แน่ใจต้องรอดูปีหน้าอีกทีหนึ่ง แต่โซนนี้นี่ปีนี้คนปลูกอ้อยเยอะครับ ไถนาปลูกอ้อย พันธุ์อ้อยก็ทรงจะหายากนะครับ ช่วงนี้ ยิ่งจะ ถ้าปลูกช้ากว่านี้ก็จะหายากกว่านี้ครับ พันธุ์อ้อย ราคาก็สูง ยิ่งหายากเนี่ยยิ่งสูง ราคายิ่งสูง แต่ก็เลือกไม่ได้ครับ ช่วงนี้ยังพอเลือกได้ครับ ของเจ้าไหนดีๆก็ พอจะเลือกได้ ปีนี้ถือว่าเริ่มต้นเร็วครับ ปลูกเร็วกว่าทุกปี ปกติจะปลูกประมาณเมษาครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็เริ่ม ตื่นตัวแล้วครับ เพราะว่าถ้ารอเมษานี่ ดินแห้งก่อนนี่ปลูกยากครับ ปลูกไม่ค่อยงอก ก็จะต้องเสียค่าพันธุ์อ้อยมาซ่อมครับ โอ้ย ฝุ่นฝุ่น คลิปนี้ก็ พามาดูเจ้า KubotaM เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ครับ ไถพรวน ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่อง น้องใหม่ใจรักนะครับ คลิปนี้ก็ ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ มีงานต่อเนาะเดี๋ยวจะไปทำ ไปทำงานก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะวันนี้พักก็พามาดู งานไถ ปลูกอ้อยอีกแปลงหนึ่ง คลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า ลาไปก่อนครับ โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับผม
Run.